เชื่อมพี่ยิ้มก็คอยมาเป็นภาระให้พี่นายบ้าง
ใช่ก็เชื่อมเต็มแล้วพี่นายก็เลาะทิ้ง
ไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
เขาก็เชื่อมเต็มพอพี่นายไม่มาเขาก็เชื่อมเต็มพี่นายก็เลาะทิ้งใช่ป่ะเพราะว่าเชื่อมผิดใช่ป่ะ
เชื่อมเขาประตูเยอะมาก
<laughs> เห็นไหม บอกแล้วผมช่วยเคี้ยมาก <laughs> นี่ทะลุหน้าต่างหลังด้วยเห็นไหม
เพราะเราอยากได้ปะ 1 2 3 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI channel
อาณาจักรออส
ยังไงต่อล่ะ
<laughs> วันนี้ไงทุกคนที่อาณาจักรออสของเรานะครับกำลังจะมีบ้านพัก
อาณาจักรออสอาณาจักร ตอนนี้คนเริ่มงงแล้วระหว่างอาณาจักรออสที่บ้าน
ใช่ กับไร่
สามพราน กับในไร่
ก็คือที่เดียวกันนั่นแหละ ใช่
ที่เขาปลาแปบที่เมืองกาญที่ไร่ของเราแล้วกัน
ใช่
ตอนนี้นะคะเรามีห้องน้ำแล้ว
เรียกได้ว่าเรามีโปรเจกต์ใหม่
โปรเจกต์ใหม่อีกแล้วเหรอ
ต้องบอก โปรเจกต์ใหม่เรามีห้องน้ำแล้วเราก็ต้องมีบ้านพัก
เนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่ว่าพอเราไปกางเต็นท์กันเงี้ย
ใช่
ลูกเรายังเล็กไง
ลูกเล็กเด็กแดง
แล้วแบบไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ย
ยุงกัด ร้อนเป็นบางทีอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็เลยอยากจะมีบ้านหลังน้อยๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ให้เด็กอยู่ในที่สะอาดสะอาดมีแอร์มีรั้วรอบขอบชิดเป็นกระจกเป็นอะไรแบบว่า
ล็อกได้อะไรอย่างงี้
งูไม่ไต่อะไรไม่ตอมสำหรับเด็กน้อย
ใช่ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำนะแต่ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำยังเดินที่นู่นใช่วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้านน็อกดาวน์
ใช่
แนวนอร์ดิกของเรา
บอกไว้เลยว่าบ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะเราจะประหยัดงบเราจะคุมงบให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เราทำเพื่อที่จะ
ประหยัดงบ ถูกต้อง
ใครที่อยากจะทำบ้านน็อกดาวน์เองแบบเรานะคะเดี๋ยวพี่โบจะบอก
ใช่ เป็นแนวทาง
ทุกรายละเอียดเลยว่าซื้อเหล็กเท่าไหร่
ใช่
ค่าเหล็กของเรานะคะทั้งหลังเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กกาวไนท์ราคาเหล็กกาวไนท์นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหนา 1.5 เนี่ยราคาเส้นละ360 บาท
ใช่ แล้วจะใช้กี่อันเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงหลังจากที่บ้านเราเสร็จแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
งบประมาณที่เราควบคุมไว้ในตอนแรกก็คืออยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทแต่ถ้าไปซื้อเองไปซื้อที่เขาทำสำเร็จแล้วจะตกอยู่ที่
นะคะ
100,000 เท่าไหร่
แล้วแต่ว่า option ประตูเพิ่มไหมหน้าต่างเพิ่มไหมหลังคาเป็นแบบไหนมีช่องแอร์หรือเปล่าเนี่ยก็จะบวกบวกบวกเพิ่มไป
ใช่ ใช่
แต่ว่าเราก็เลยมีไอเดียว่าถ้างั้นเราทำเองดีกว่าเพราะเราก็อยากจะประหยัดงบใช่ไหมคะแล้วก็เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆเลยจนกว่าบ้านจะใช่แล้วก็
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ จบบ้านเลย สรุปให้ทุกคนได้ดูเลย
ไปติดตั้งที่อาณาจักรออสบ้านไร่เขาปลาแปบเรานะคะ
ไปนี่คือกล่อง ฐานของตัวบ้านนะครับนี่ที่เรากำลังจะขึ้นวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูเลย
ใช่แล้วเราใช้เหล็กเป็น
เหล็กกล่อง 4 คูณ 2
4 คูณ 2
หนา 1.5
ตอนนี้เริ่มต้นเลยนะคะคืออะไร
ก็
ต้องวางระดับเหรอ
วางระดับก่อนเดี๋ยวพี่นายเขาจะวางระดับ
อ๋อ
เพื่อให้บ้านนะได้ระดับน้ำ ทั้ง4ด้านได้ฉาก
ไม่งั้นมันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมาใช่ไหม
เหล็กก็บิดไง
ขั้นแรกเลยนะคะเราต้องวางระดับน้ำของทั้ง4มุมเอาไว้ให้มันเท่ากันเพื่อให้โครงบ้านเรานั้นตรง
ใช่ใช่
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เลยพี่โบจะให้ไอเดียนะคะสำหรับความหนาของเหล็กเนี่ย เราเคยใช้ 1.2 มาเชื่อม มันเป็นยังไงตัว
มันบางเชื่อมยาก
1.2 มันบางมากแล้วก็คือเชื่อมอ่ะมันทะลุเลย
ใช่เชื่อมยาก
ในนี้เราก็เลยใช้เป็น 1.5 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
กลาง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 
1.5 เนี่ยมันจะเชื่อมได้ดีไหมนะ นี่นะคะ ตอนนี้พี่นายกำลังจะทำการตั้งระดับน้ำนะคะ
โอเคเลย
โอ้โอเค
โอเคเลย
โอ้ตรงเป๊ะแล้ว
center บ้านเบี้ยวเราจะโทษนายครับ
เราต้อง <laughs>
บ้านเบี้ยวเราจะโทษนาย
หุบปากระยำของคุณเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้นะคะ ฝั่งนู้นคือว่ามันสูงไปนะคะทุกคน ต้องทำการลดระดับมันลงมานะคะ เพื่อให้ฐานตรงมากที่สุดตอนนี้คือทำอะไรคะ จับฉาก อ๋อให้มันได้ฉากนะทุกคน
จาก ครับ
ไหนพี่นายทำยังไงอะเมื่อกี้เห็นพี่นายมีวิธีวัด
ด้านนี้มาประมาณด้านนี้มา60 ด้านนี้ไป
อ่าฮะ
สักทุ่มกว่าๆได้ครับพี่
80แล้วให้ได้กวนเมสซิให้ได้เข้าชาเลย
หรอ60กับ80
ได้
แล้วทำไมเป็นเมตรสิบอะ
พี่ไอ้
เมสซิ
รออยู่เหรอ
ตัวนี้ให้ได้กวนเป็นเมสซิก็เข้าชาไป
อ๋อ มันแบบว่าใช้ สูตรไอ มุมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าด้านนี้60
ครับ ครับ
ด้านนี้80 ด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องได้เท่าไหร่นะพี่นาย
80 ด้าน เมสซิ
นี่คือสูตรนะทุกคน ถ้าไม่ได้เมตรสิบแสดงว่าไม่ได้ฉาก
ไม่ได้ชา
สุดยอดทุกคน พี่โบก็เพิ่งรู้นะคะว่าการจับฉากเนี่ยเขามีเทคนิคด้วยแบบว่า
ได้
sine cos tan นั่นแหละ
โอเค
ด้าน
ยัง
ตรงข้ามมุมฉากชิดฉากข้ามชิดอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดเป็นตัวเลขมาแล้วว่า60 80 เมตร10นี่คือฉากค่ะทุกคน เป็นไง
ยอดปะล่ะ
สุดยอด
ให้พี่นายคนพม่าสอนเนี่ย มึงเรียนจากไหนกันวะ แกงมาก
แก้ข่าวก่อน เมื่อกี้พี่นายเขาบวก ตลับเมตรไป10 เซนนะ ต้องเป็น60 80 แล้วก็1 เมตรทุกคน โอ้โห เดี๋ยวคนไปทำตามนี่
ช่วยกันคนละไม้ละมือ อย่าถือตัวมัวเริงระบำ
โอเคทุกคน วันนี้นะคะ ท้องฟ้าก็มืดลงทุกทีแล้ว เดี๋ยวพี่โบจะมาถ่ายให้ดูตอนจบนะคะว่าวันแรกเราจะได้งานถึงไหนกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
Day 2.
โอเคทุกคน โอ้โห ไม่ได้มาอัปเดตนานมากกับบ้านโปรเจกต์บ้านน็อกดาวน์ของเรา
2 อาทิตย์
ตอนนี้มาดูกันว่ามันถึงไหนกันแล้ว เดี๋ยวให้พี่ยิ้มพาทัวร์ทุกคน
อะไร
นี่ไง มีผนัง มีโครงสร้างแบบประมาณสัก 60-70% แล้วนะ
ช่างเชื่อมตอนนี้ขึ้นโครงครบหมดแล้ว
มี
เตรียมที่จะ ขึ้นหลังคาแล้วก็แปะผนัง
ขึ้นผนัง
ใครอยากจะสนับสนุนอะไรเรามาเหลือๆก็เอามาได้นะ
ได้หมด
นี่เราก็เอามาใส่ให้นี่แหละแล้วเดี๋ยวเราจะ
ดูลูก
ขายให้หวานเจี๊ยบเลย
ตอนนี้เรายังขาดอะไรว่าไปสิ
โอ้ขาดแอร์ผนังหลังคา
<laughs> ผนังยิบซ้ำ
แมนชีตบูสโคบว่าไงครับบูสโคบมาไหมครับมาไหมครับ
ที่สำคัญนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ประเด็นสำคัญ จะเอาไปยังไง
เอาไปได้เรามีผู้ใหญ่ใจดี FC เรานี่เองขับรถเฮียบ6 ล้ออยู่ใส่ไปเลย
จริงเหรอ ใครอ่ะ
ใช่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มีงานติดต่อพี่ก็ได้เลยนะฮะเขาจะพาเราไป
สุดยอดมากต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยกันสนับสนุนพวกเรานะอ่ะและนี่นะคะก็คืออัปเดตนะคะ
ใช่
ให้ดูว่า2 อาทิตย์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำทุกวันไง
ไม่ได้ทำทุกวันทำวันละชั่วโมงเดียวเอง
ทำวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยให้พี่นายช่วยกันเชื่อม
ใช่ใช่ ใช่เนี่ย
แล้วก็พี่ยิ้มก็คอยมาเชื่อมพี่ยิ้มก็คอยมาเป็นภาระให้พี่นายบ้าง
ใช่ก็เชื่อมเต็มแล้วพี่นายก็เลาะทิ้ง
ไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
เขาก็เชื่อมเต็มพอพี่นายไม่มาเขาก็เชื่อมเต็มพี่นายก็เลาะทิ้งใช่ป่ะเพราะว่าเชื่อมผิดใช่ป่ะ
เชื่อมเขา
ขอบใจ จริงๆ
สรุปแล้วว่าให้พี่ยิ้มมาอยู่เฉยๆแล้วก็คอยดูว่ามันถูกไหมอะไรอย่างงี้พี่นายบอกนายช่างใหญ่ของเราโอเค เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะว่า โปรเจกต์นี้ของเราจะสำเร็จเมื่อไหร่และจะสวยสดงดงามแค่ไหน
One eternity later.
ตอนนี้มืดแล้วเป็นยังไงมืดแล้วยังไม่เลิกกันเลยอ่ะ
นี่เช้าแล้ว
อ้าว
ตี 4
อ๋อนี่ใกล้เช้าเหรอ
ใช่
โกหกยังไม่ไปไหนเลย
ทำโต้รุ่ง <laughs> ได้สามแล้ว
ได้3 อันบอกเช้าเชื่อมกันหรือทำอะไรกันเนี่ย
กินเหล้า
อ๋อกินเหล้ากัน
เดี๋ยว อยากให้ไปอยู่เมืองกาญแล้วยกยังไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ยกูจะออกไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ยแมคโครลาก
ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของเราเลยก็คือการนำออกไปนะทุกคนตอนนี้ที่เขาคิดหนักเลย
ใช่ ใช่
เสร็จ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็ลากไปก่อน ลากไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปฉาบข้างนอก เพราะว่าอาจจะแตกได้
โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า
แต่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 
บ้านน็อคดาวน์เราจะเป็นยังไง
ปิดแล้วจะเปิดใหม่ทำไมเนี่ยมันย้ายไปอีกวันหนึ่งแล้ว
เอ้า ก็ ดูแล้วก็เลยถ่ายให้คนได้ดูไงเผื่อแบบอยากเห็นอะไรเงี้ย
Day 3.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึงแบบเขาเรียกว่า 50% และโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพี่มันไปไหนวะ ฮะเสียงอะไรอะ เฮ้ย ขึ้นไปทำไมนะเป็นไรของตัว
นี่เข้ามาโดดนะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
โดดมาเลย โดดดิ
ฮะ
เอาดิ
เอาตังค์มาเดี๋ยวนี้
เอาไปทำอะไร
เอาตังค์มา
จะเอาไปทำไม
ไม่เคยให้ตังค์เลยจะให้ไหมไม่ให้โดดนะ
ไม่ให้ อยากโดดกระโดด
อะไรวะแหมตอนแรกอ่ะจะกะว่านี่เว้ยกะว่าแบบว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเปิดเผยเว้ยอดใจไหวว่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีบ้านเล็กบ้านน้อยอะว่ะ
โอ้เมียเล็กเมียน้อยด้วยปะ
แบบใช่วัยรุ่นอย่างเราอ่ะต้องวัยรุ่น8เมียเว้ยใช่รู้จักว่าองค์ขาวอ่ะ
พี่ไม่ เมียเดียวอ่ะ
ไหน
ใช้ให้มันคุ้มเถอะ
เฮ้ยโหยใช้จนทะลุทะลวงหมดแล้ว
ดูปากกูนี่
เป็นยังไงตัว นี่ ให้ทุกคนดูนะคะโครงสร้างนี่เกือบจะ 100% แล้วเหลือให้เชื่อมเต็มอีกนิดนึงเหลือผนังอีกนิดนึงก็จะใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะ
ตอนนี้บ้านเรา3เมตรคูณ4เมตร
3.2 คูณ 4นิดนึง
3.2 ด้วยเหรอโหยังขี้โกงออกมาอีกนะ
นี่เหล็ก นี่ตัวเหล็กเหลือ
อันนี้พี่โบคำนวณไว้บวกไป120
บวกไป 20% เผื่อตัด
20% อ่ะ นี่ ก็เหลือประมาณนี้เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ
ก็คือนี่นะคะของที่เราเหลืออยู่แต่ว่า
ใช่
ถ้าเราทำอีกเราก็พอจะกะได้แล้วว่าไม่ต้องเผื่อเยอะขนาดนี้
ใช่สบายมากเราบอกให้มาดูกันดีกว่าบ้านเรามีประตูเข้าทั้งหมด3ด้านด้วยกันเลยนะ
ไหนยังไงคะ
นี่คือประตู
โอ้โห
นี่ก็ประตู
เปิดได้นะคะ
เปิดแบบเปิดอย่างนี้ เป็นหน้าต่างเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาใช่ป่ะ
เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะขวาก็ได้จะซ้ายก็ได้
ไม่ได้เก็บไปในนี้ใช่ป่ะ
ใช่เลื่อนซ้าย
เป็นแบบเลือกเอาจะเข้าด้านไหนเป็นประตูเขาเรียกแล้วสวนกัน
เลือกเอา แล้วก็ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ ตรงนี้ก็มี
โอ้โห
นี่
ประตูเยอะมาก
เห็นไหม บอกแล้วผมจุ้ยเคี้ยมาก <laughs> นี่ทะลุหน้าต่างหลังด้วยเห็นไหม
เพราะเราอยากได้บ้าน นี่อีกอันหนึ่งเพราะว่าเราอยากได้แบบบ้านที่มันโปร่งแล้วก็สามารถมองธรรมชาติได้
โป่ง ถูกต้อง ใช่มันคือรีสอร์ทมันคือบ้านพักมันไม่ใช่บ้านที่อยู่อาศัยจริงจัง
ใช่แล้ว เผื่อใครจะแบบว่า
ใช่
อาจจะได้ไปเที่ยวบ้านไร่ของเรานะคะก็อาจจะไปได้ไปพักก็ได้
ใช่อันเนี้ย นอนได้เลยนอนได้เลยเราให้นอน
เปิดเช่า
ใช่ก็
<laughs> จะให้อยู่ฟรีได้ไง
เหรอ
ไม่ได้มันก็ต้องแบบ
ใจร้ายนิสัยไม่ดี
อ่ะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจ
ด่าเลยด่า
ไม่ใช่ทุกค
เค็มเลือด
นต้องเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมทุกอย่างมันมีการลงทุน
แต่เราให้ใจไงเราให้ใจ
ปู่ย่าอะไรไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
งกงกงกย้ายลงมางกแต่นอแล้วนี่ทุกคนอันนี้คือในบ้านใช่ป่ะ
อ่ะ
นี่ข้างในมันจะโป่งมากเลยนะทุกคน
ทำไมหรอ
นี่ไงดูดิเห็นป่ะเพราะว่าเราจะตีฝ้าเป็นแนวงี้เฉียงขึ้นงี้ครับ
โอ้เออเนาะ พอตีฝ้าแบบ
มันจะสูงมากทุกคนเห็นปะว่าห้องอ่ะมันจะโป่งมากๆฝ้ามันจะชนตรงนี้เลย
3.5 เมตร นู่นฝ้าจะอยู่นู้นเลยนะคะ
นี่ ใช่ตรงนี้ครับเป็นกระจกวงกลม
ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
ได้ไอเดียแบบว่ากลิ่นอายของมหาชัย
ทำไมอ่ะ
เรือไงเรือ
อ๋อเหรอ
กระจกเรือมันจะกลมๆ
เหรอ
กระจกเรือมันจะกลมๆมาดูด้านนอกมาดูด้านนอกกัน
จ้า
เราก็จะเห็นแต่เป็นโครงเหล็กอยู่ไงตัวตอนนี้บอกเลยว่าแม่งไม่เล็กเลยนะตอนแรกอะคุยกันว่า3เมตรคูณ4เมตรโหมันจะเล็กปะวะ
เออ
จะนอนยังไงวะพอขึ้นแบบโอ้โหเฮียเลยเนี่ยจะเอาไปยังไงวะเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
และน้ำหนักรวมตอนนี้ ถ้ารวมเสร็จบ้านเสร็จอะ
ไม่ถึง2 ตัน
จะอยู่ประมาณ2ตัน
ไม่ถึงหรอก
คร่าวๆเรามี FC ใจดีอีกแล้ว
เพราะว่าแค่เหล็กอะประมาณตันหนึ่ง มีพี่ใจดีให้เราอีกแล้วเหรอทำไมอะ
ใช่ ขนไปให้เราในราคามิตรภาพ
จริงเหรอ โอ้
โหรถเอารถเฮียบมาให้ด้วยใช่เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับในวันที่
อย่างนี้เราต้องแนะนำเลย ทุกช่างเลยที่ใครอยากจะทำตามแล้วลองติดต่อดูนะคะทุกคน
ขนไปวางใช่ ใช่นี่
ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยรับหมด
ถูกต้อง
รอติดตามนะคะทุกคนสำหรับโปรเจกต์บ้านน็อกดาวน์นะคะ
บ้านเล็กบ้านน้อย
ตบปากฉีก
บ้านน็อกดาวน์ของเรา
ไม่บ้านเล็กบ้านน้อยของเขา
นั่นแหละ แล้วเดี๋ยว EP ที่2นะคะพี่โบจะมาบอกรายละเอียดเลยว่า
ใช่ ใช่
ซื้ออะไรเท่าไหร่บ้าง
ใช่
ยังไง
ถูกต้อง
ซื้อที่ไหนใช้ช่างคนไหนบ้างให้เบอร์
ไอซื้อที่ไหนนี่น่าจะไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนนะอยู่
ไม่ได้ ที่ไหนก็ได้
ไปหาเอาแถวบ้านตัว
เอาเป็นว่าต้องซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ยจำนวนเงินเท่าไหร่อย่างนี้นะคะแล้วก็ช่างที่ใช้ขนส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่โบจะแบบบอกละเอียดเลยนะคะสำหรับ
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
EP นี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอยากอว
ขอประกาศให้ทุกคนรู้หน่อยว่าเราทำบ้านน็อกดาวน์เอง
ดว่าพี่ยิ้มมี บ้านเล็กบ้านน้อย
ด้วยต้นด้วยแบบประหยัดงบเลย
งบอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นบาทเองตอนนี้
ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน
ถือว่าประหยัดมากๆเลย
ถือว่าประหยัด
ใครที่ยังไม่มีบ้านสามารถเอาไปทำได้เลย
เนาะ ใช่เก็บตังค์แล้วเนี่ยอยู่ได้เลยแล้วก็อาจจะแบบไปต่อเติมห้องน้ำอีกนิดนึง
อยู่ได้เลยอ่ะ ใช่ เงิ เงิน100,000อะทำได้
ใช่
ไม่เหมือนบ้านอากูมันหลุดอันนี้ไปหน่อยเพราะว่าอันนั้นอะทำมาตรฐานเกินไป
ใครว่าทำไม่ได้ ก็ไม่รู้ไง เราไม่รู้ไง
แต่อันเนี้ยแจ่มเชื่อพี่ยิ้มราคาหลักหมื่น
ใช่อันนี้คืออยู่ได้ อืม
ไป
หมื่นก็อยู่ได้ละ
เจอกันใหม่ EP หน้า
ใช่แล้วค่ะ
เป็น EP 2วันนี้จะไม่สวัสดีเดี๋ยวเจอ EP 2ไป
ช่วยกันกดติดตามนะคะโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าวันที่เราขนย้ายไปกาญจนบุรีนะคะมันจะทุลักทุเลแค่ไหนแล้วมันสภาพจะเป็นยังไงนะคะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ